ลูกสุกด้วยนะนี่ลูกสุกและลูกสุกเนี่ยมันมีอะไรกินไปด้วยนะเนี่ยเห็นไหมนี่เดี๋ยวน้ำจะแกะข้างในให้ดูนะคะ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะแล้ววันนี้น้ำเข้าป่าลึกมากๆนะคะทุกคนลึกพอสมควรลึกกว่าทุกครั้งที่น้ำเคยเข้าป่านะแล้ววันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะน้ำมากับน้องซาค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าฝากช่องด้วย
ช่องด้วยนะครับ
ชื่อช่องน้องก็ซีซ่านะคะเข้าไปติดตามน้องได้นะน้ำกับน้องซาก็เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เหนื่อยมากๆก็เลยนั่งพักกันนะ
ใช่
ก็เลยนั่งระหว่างที่นั่งพักก็นั่งเปิดคลิปตรงนี้เลยโอเคแล้วระหว่างที่เราเดินมาเห็นไหมทุกคน ตรงที่เห็นไหมเละๆตรงนั้นอะรอยหมูเนาะ รอยหมูหากินนะเนี่ย น้ำว่าสัตว์ป่าน่าจะเยอะนะที่เนี่ยอ่าเราสองคนก็จะเดินไปเรื่อยๆหาที่พักนะคะตรงไหนที่อ่าเราคิดว่าตรงไหนมันน่าพักเราก็จะพักตรงนั้นเนาะซาเนาะโอเคค่ะทุกคนไปค่ะ
ครับ
นี่เลยค่ะทุกคนระหว่างเดินทางมานะน้ำก็มาเจอต้นมะเดื่อนะคะลูกเยอะมากๆแล้วก็มีลูกสุกด้วยนะนี่ลูกสุกและลูกสุกเนี่ยมันมีอะไรกินไปด้วยนะเนี่ยเห็นไหมนี่เดี๋ยวน้ำจะแกะข้างในให้ดูนะคะ นี่ลักษณะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวน้ำลองดมก่อนนะ หอมนะหอมลูกเยอะมากๆเนี่ยทุกคนเต็มต้นไปหมดเลยเห็นไหม เต็มต้นแล้วก็ข้างบนนั่นน่ะลูกใหญ่มากๆเนี่ย ลูกใหญ่มากๆโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะคะ ไป ค่ะทุกคนหลังจากเราเดินมาได้สักพักหนึ่งเนาะน้ำคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกับที่เราแคมป์มากที่สุดนะคะนี่เนาะ ตรงนี้เลยน้ำคิดว่าน่าจะเหมาะสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม ติดน้ำมีน้ำด้วยเนาะ จะได้หุงข้าวหุงปลาสะดวกสบายนะคะ นี่น้ำกับน้องซาก็ชูเปลกันตรงนี้เลย ตรงนี้เลยโอเคค่ะ หลังจากนี้ เราสองคนก็จะเตรียมตัว อ่าทำที่พักก่อนนะคะก่อนที่มันจะเย็นเนาะ ที่จริงแล้วอ่ะน้ำกับน้องซาจะมาทำห้างเนาะแต่ทำไม่ทันด้วยด้วยเวลาเอ้ยระยะเวลานะคะไม่ทันจริงๆค่ะก็เลยยังอาจจะยังไม่ได้เห็นน้ำกับน้องซาทำห้างนะคะก็จะเย็นๆกันก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็จะเตรียมที่พักกันก่อนนะคะเพราะว่าในป่านี้มันจะอ่าเย็นไวมากๆโอเคค่ะ
ครับผม นี่พยายามเลย อืม เอาไหมเนี่ย
อืม
ไม่ตกมาข้างในเยอะไป นะ
อืม
ตกมาเยอะไป
อืม
อืม
ที่ไหน
ไม่เข้าใจมัน
โอ้ทำไม ถึงอยากเออ จ้าจับตั้งแต่ตรงกลางเลย เออ จ้าน่ะผูกขึ้นนู่นนะให้ตึงๆเดี๋ยวเย่จะขึ้นตรงนี้ อิชะ ผูกตรงไหนเออดึงไปเลยให้มันตึงๆอ่ะ โอ้ย อะไรกัดวะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเองก็กางไฟชีสเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ผูกเปลเสร็จแล้วนะคะ ส่วนน้องซาเองตอนนี้กำลังอ่าไปตัดไม้ไม้ไผ่ลำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน้ำคิดว่าเดี๋ยวน้ำจะไปหาผักบริเวณนี้นะคะ เพื่อมาประกอบอาหารเนาะ โอเคค่ะส่วนตอนนี้น้องซาก็กลับมาแล้วนะ ก็ไม่ได้ไม้ไผ่เพราะว่าไม้ไผ่มันหาไม่ได้เลย
มันต้นนี้แต่ว่ามันตัดไม่ได้พี่มันตัดแล้ว
แล้วมันเป็น เออมันเป็นไผ่หนามเนาะไผ่หนามเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดยากเลย
ไม่หนาว
น้ำเองก็บอกว่าจะไปหาอ่า ผักนะ น้ำก็ยังไม่ได้ไปเลย แต่ว่าน้ำจะไปแล้วแหละ หลังจากนี้น้ำจะไปแล้วเนาะ สงสัยน้องซาต้องตัดไม้สักท่อนแล้วแหละ ถ้าไม่มีไม้ไผ่แค่ท่อนเดียวนะ คงไม่เป็นไรหรอก
ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผักกันดีกว่าค่ะ ตั้งแต่น้ำมาถึงตรงเนี้ยนะ ลมเนี่ยพัดมาตลอดเลยเนาะ แล้วก็เย็นมากๆ เย็น น้ำคาดว่าน่าจะหนาวสุดๆเลยแหละ และตอนนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำจะเป็นหวัดแล้วนะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้ำจะ ไปหา อ่า ไม่รู้ว่าจะได้ผักอะไรเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ได้แค่ไหนก็กินแค่นั้นค่ะ เนาะ
มีอะไรกันนะ
ไป ส่วนซานี่ไปตัดไม้ใช่ไหม โอเค แบ่งหน้าที่กันไปเนาะทุกคนเนาะ นี้น้ำคิดว่าน้ำเจอผักแล้วนะ นี่เลย ผักอะไรเดี๋ยวน้ำชี้ให้ดูนะคะ นู่นค่ะ หัวปลีหัวปลี เจอไหม มีหัวปลีหลายหัวเลยอะทุกคน แต่น้ำจะเอาแค่หัวเดียวนะ เอาแค่พอกินนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตัด กล้วยกันดีกว่าค่ะ ทุกคนเห็นไหมหัวปลี ส่วนน้องซาของเราก็อยู่ฝั่งนู้นเลยกำลังหาไม้อยู่มั้ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำจะตัดหัวปลีก่อนนะคะ อุ้ยอ๋อ อุ้ย ที่โค่นไอ้นี้เลยนะ ต้นมันเลยนะคะ
อืม
เพราะยังไงมันก็ไอ้นี้นะ นี่คือที่คนเราได้แล้วได้แล้ว ที่จะเอาหน่อมันด้วย ไม่รู้มีหรือเปล่า
อืม
พอ มาทุกคนพอละ เอาแค่นี้แหละเนาะค่ะ พอค่ะกลับ ป่าที่นี่ก็ยังค่อนค่อนข้างที่จะเขียวเลยนะทุกคนเนาะ วันนี้ก็เงียบสงบเลยนะคะที่น้ำมาเนี่ยเงียบมาก นี่เลย ต้นกล้วยก็ต้นกล้วยป่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันค่ะ เนาะนี่เลยเห็นไหมคะ แล้วก็ต้นใหญ่ด้วย โอเคค่ะเดี๋ยว เรากลับ ที่พักกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้เราก็ได้ผักละมี สองอย่างโอเคแค่นี้ก็ พอแล้วแหละน้ำเองก็เอามาจากบ้าน บ้างนะคะ การเข้าป่านี่กินยังไงก็อร่อยหมดนะทุกคน ไปค่ะไปที่พัก น้องซ่าของเราก็อยู่ทางนี้ทางนู้นเลยกำลังหา อ่าฟืนอยู่นะคะ หาฟืนเหรอซะ
ได้พี่
หาฟืนเหรอ
เอาได้ครับ
ยังไม่ได้ไปตัดไม้ใช่ไหม
เขาตัดครับ
เดี๋ยวค่อยตัดเนาะ โอเคทุกคนน้ำรู้สึกว่าวันนี้น้ำพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ เหมือนเบลอๆยังไงก็ไม่รู้พี่
ได้พี่ ได้เลย
<laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดเลยไม่รู้เป็นอะไร เนาะ ใกล้ถึงแคมป์เราแล้วนะ ไป อันนี้เราเอาไว้ต้ม เนี่ย ไว้ไว้ไว้ อือฮึ ลงไป ไม่เป็นไร โอเค ทุกคนเราก็เตรียมข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไฟของเราก็โอ้โหอย่างแรง
มากับคนแรงไฟก็ต้องแรงพี่
เดี๋ยวเราจะ ต้มผักก่อนนะ นี่เราจะต้มผักก่อนเลยใส่นี่ลงไปนี่เราจะต้มนะทุกคนอันนี้
เรียกอะไรพี่
อันนี้เหรอ
อ่า
หยวกกล้วยไง
อ่าลูกตัวนะ
อ่าอันนี้หัวปีอ่าเราจะต้มแล้วก็กินดิบด้วย
อืม อืม
อันนี้ต้มหมดเลยนี่ทุกคนเราจะต้มก่อนนะเคยหุงข้าวที่หลังเนาะ
ครับ
นี่น้องซาของเราก็จะไปต้มแล้วนะคะแล้วก้าวเอาออกไหมเนี่ย
นี่ครับ ผมก่อไฟทำอะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมหุงข้าวหุงปลา แล้วผมก็จะไปเดินเที่ยวนู้นข้างบนข้างล่าง ไปเรื่อยเปื่อยนะ
ไปด้วยเปิดเลยใช่ไหม
ใช่ไปหาฟืนก่อน
อ่าฮะ
น้ำอยู่เนี่ยทำกับข้าวนะเดี๋ยวผมไป
อ่าอ่าอ่า
นู่นก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ
ซาไฟมันไปทางนู้นหมดเลยอะ
น้ำจะเอาแบบสุกสุกด่วนป่ะ
ไม่ต้องหรอกค่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
อืม ดูลมนี่เวลาก็ไฟปุ๊บลมมาแรงแรง
อืม ผักของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปก็น้องซาของเราก็จะหุงข้าวนะ
เดี๋ยวเข้าแล้ว
เดี๋ยวน้ำจะเอาผักออกก่อน ร้อนนะทุกคน ชื่อโอ้โห อะไรผิวปากทำไม
บอกที่ไหน
ไม่ใช่เหรอ จะเทให้หมดเลยเหรอ
อ๋อมันไม่ทุ่งไม่ใช่เหรอ
จะเทให้หมดเลยเหรอ
มันไม่ทุ่งไม่ใช่เหรอ อ่ะ
มีถุงด้วยเทให้หมดเลยก็ได้
เอาหมดเลยเอาไม่หมด
เออ ไปเพื่อหิวคืนนี้ไง
อ๋อที่เราเทสดอยู่แล้ว
ปิดฝาหม้อก่อนดิ พี่ขออันนี้หน่อยดิ อันนี้เดี๋ยว
ทานเหรอ
ผ่านค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
มาวันนี้แพ้
เอามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวตรงนี้ เออ อ๋อไฟแรงมาก ด้วยอ๋อ
เป็นยังพี่
ฮะ ทำกับข้าวใกล้เสร็จแล้วเหลืออย่างเดียว พอแล้ว
อ่าถือว่า
น่าจะพอ กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะส่วนมากกับข้าวก็จะหาจากธรรมชาติเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักต้มเนาะอันนี้หัวปลีผัดค่ะอันนี้มาม่าใส่ผักกูดเนาะแล้วก็มีน้ำพริกนะคะแค่นี้เลยตอนนี้ก็เหมือนจะหิวข้าวแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วทุกคนเริ่มเย็นแล้วนะคะเห็นไหม สักประมาณหกโมงน้ำคิดว่าน่าจะมืดนะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ อ๋อแมลงวันมาจากไหนเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
อืม มันมีพวกหมูอ่ะนี่แบบ กินพวกหมูอะไรพวกนี้
เหรอ
อืม พวกขี้หมูพวก
เกี่ยวเกี่ยวด้วยใช่ไหม
เพราะมันตามหมูไงเวลาหมูแบบเข้าป่าแบบบางทีหมูมัน มีขี้มีอะไรพวกนี้
อืม ก็เคยทำกับข้าวมันก็ไม่ได้มีอะไรนะมันยาก
มันเพิ่งมานี่แหละ
อืม
แปลกมากเลย
มันเพิ่งมาเนี่ย
เออ แต่กันเย็นพวกสัตว์ป่ามันออกด้วยป่ะ
ใช่ แต่เรานอนติดห้วยอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอยู่ด้วย <laughs>
แล้วผมผูกไม้นอนนู่นแหละ
เพราะมันเป็นรอยทางหมูทั้งนั้นเลย
ผมจะไม่ผูกเลนู่นแหละพี่ สูงหน่อย
มาสองคนเรายังมีเป็นหูเป็นตาให้กันได้ อืมขอกินผักนี้ อืม อร่อย
น้ำกินหมดมันเนี่ย
อืม
กินหมดไหมเนี่ย
เรากินกับข้าวไม่หมดแน่เลย
เออลมหนาวเว้ย
อืม อากาศเย็น
มันก็อร่อยเลย
ที่ กินคำจะอร่อยใช่ไหม
อืม
ถ้ากินอร่อยนี่หมดหม้อใช่ไหม
อืม ก็ปีถ้ายามกินก็อร่อยนะ
อืม
มันใส่กระป๋อง น้ำใส่นี่มันไม่มันทานมันไม่นี่หรอ
อืม
มันไม่แห้งหรอ
ไม่ให้
อืม อืม
หรอก
แล้วก็
ลมแรง
เขาเรียกอะไร
อืม ขาป่ะ
ครับ
อืม ไม่ใช่ได้กระทือป่านะ
คือผมไม่รู้ ไม่ถูก ไม่ก็เจอ
เนอะ
มีขั้วในปลาดิบอ่ะ
อืม เยอะ อร่อยนะ
ใช่
กินดิบก็ได้ ต้มก็ได้
เจียวมีป่ะ
ฮะ
บอก
ฮะ
บอกว่ากินข้าวไม่กินข้าวไหม
อ๋อ อ๋อ อ่าถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวเนาะมากินพร้อมกันนะคะเห็นเห็นคลิปแนะคลิปนี้เราต้องหิวข้าวกันแน่ๆเลย อร่อย เราทั้งสองคนก็กินข้าวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไปเราก็จะนั่งพักกันยาวๆเลยค่ะ นั่งคุยเล่นกันสักพักหนึ่งเนาะ น้องซาเองก็ยังไม่ได้ไปตัดไม้เลยนะ ทุกคน ยังไม่ได้ทำอ่า นี่ไงซา นั่นน่ะ ต้นนั้นน่ะได้นั่นน่ะนะ
ต้องตัด อ่า
นั่นน่ะ
ไม้อ่อนอยู่
อ่อนเหรอ
ใช่
โอเคค่ะทุกคนหลังจากนี้เราจะนั่งพักกันก่อนนะคะ
ไม้อ่อน
ทุกคนเมื่อกี้น้องซาได้ถามน้ำเนาะ ว่าน้ำเนี่ยจะอยู่ในป่าอีกสักสิบปีหรอ ก็คงอาจจะไม่ถึงหรอกสิบปีเนาะ เพราะว่าอายุคนเรามันก็มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราจะอยู่แต่ในป่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องหาธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองสักชิ้นหนึ่งเนาะ อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ เนาะ แต่ว่าน้ำอ่ะคิดไว้แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้คือคิดไว้แต่ทำยังไม่ได้นะทุกคน เราค่อยๆเดินทีละก้าวเนาะ เพราะตอนนี้ <laughs> อ่ะเราเราพูดกันตรงๆก็คือเรายังไม่มีอ่ากำลังพอที่จะทำมันเนาะ อ่ะ คนอื่นอาจจะคิดว่าอ๋อเราถ่าย YouTube เราได้ตังค์เยอะแยะ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะทุกคน เราแค่อ่า ได้แบบ เราพออยู่ได้อะทุกคนเนาะ พออยู่ได้พอ อ่าเลี้ยงชีพตัวเองได้ แค่นั้นเองค่ะเนาะ ทำอะไรซะ เนาะ
หา
ซาของเราก็ส่วนน้องซานี่คือทุกอย่างเริ่มจากศูนย์หมดเลยนะ
เล
พูดง่ายๆน้องซานี่แบบถ่ายคลิปอะไรก็คือ
เราเริ่มจาก
<laughs> ตอนนี้ยืมกล้องน้องพกาเนาะ
ใช่
ส่วนตัดต่อคลิปอย่างเงี้ยน้ำต้องทำให้นะคะ เพราะว่าน้องไม่มีโทรศัพท์เนาะ น้ำทำให้หมดเลย นะคะก็ให้น้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ไม่ยืมเลย
อะไรที่น้ำช่วยได้น้ำก็ช่วยเต็มที่นะ ก็เราก็ช่วยๆกันไปเนาะ
ใช่
อือฮึคนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันค่ะทุกคนเนาะ หมังเนี่ยเราเคี้ยวเนี่ยฟันเราแข็งแรงนะจะบอกให้
ไม่เชื่อหรอก
เอาคนแก่คนเฒ่าเขาเคี้ยวกัน
เคี้ยวไวไปไวเคี้ยวเยอะก็ไปไวอะ
<laughs>
ฟันเนี่ย เนี่ยจ้าฟันลาก่อน
น้องซ่าเอามานะทุกคน เคี้ยวเล่นๆได้นะ บอกไม่เป็นอะซะ บอกไง
มันก็เอามีดผ่า
เอามีดพา อากิริมา
คือวันนี้ไม่ใช่ได้พระอาจารย์
ฮะ เริ่มเย็นแล้วนะเนี่ย
ไม่เย็นแล้วมันจะมืดแล้วพี่
จะมืดแล้วเหรอ
จะมืดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวดูก่อน ดูนาฬิกาก่อน โอ้ ทุกคนเราย้ายไฟมาอยู่ตรงนี้แล้วนะนู่น จากตรงนั้นย้ายมาตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้หนาว ลมพัดมาหนาวมากๆ อากาศเย็นมากๆเลยตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า หกโมงนะคะ หกโมงสิบนาทีละ โอเค นี่แหละ ย้ายมาตรงนี้จะได้อุ่นๆนะคะคืนนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็ดึกมากๆเลยเนาะ แล้วก็หนาวมากๆ แล้วตอนนี้เหมือนน้ำ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นหวัดเนาะ คับจมูกมากเลยอะทุกคน แล้วก็กองไฟของเราก็อยู่ฝั่งนู้นเลย ส่วนน้องซาก็ อ่า เดินส่องหาปูนะคะ แต่น้องซาไปไม่ไกลหรอก ส่วนน้ำเองก็จะหลับยาวๆเลยทุกคน น้ำรู้สึกว่าน้ำง่วงมาก แล้วก็หนาวมากนะคะ ค่ำคืนนี้น้ำคิดว่าน่าจะหนาวมากๆเลยแหละ เดี๋ยวเรามานอนฟังเสียงธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะคะ หลับฝันดีค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เช้านี้เราก็ได้เก็บข้าวเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ถือว่าน้ำพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาพักผ่อนในป่านะคะ เนาะ มาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็มาท้าลมหนาวด้วยนะ เมื่อคืนหนาวมากๆเลย นี่ตอนนี้เราก็กำลังเก็บข้าวของพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บายครับ